มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดยอดเงินเยียวยาที่แม่ได้ไป 5 ตุลาคมที่จังหวัดอุทัยธานีมีรายงานว่า วันนี้คปภ.และบริษัทประกันภัย ได้เดินทางมามอบเงินให้กับครอบครัวของคุณครู และก็นักเรียนทั้ง 23 รายนะคะ จากเหตุรถบัสทัศนศึกษาโรงเรียน วัดเขาพระยาสังฆาราม ไฟไหม้ รวมมูลค่าเงินประกันกว่า 30 ล้านบาท ก่อนพบว่ามีหลายครอบครัวของผู้เสียชีวิต เกิดปัญหาเรื่องของการรับเงินประกันภัยก้อนนี้ เพราะว่าบางครอบครัวนั้นผู้เป็นพ่อและแม่ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงดูผู้เสียชีวิต แต่กลับเป็นผู้ที่ได้รับเงินประกันตามชอบด้วยกฎหมาย อาทิเช่นครอบครัวของน้องปูอัด นักเรียนชั้นป.3 หนูน้อยฮีโร่ที่เข้าไปช่วยเพื่อนจนรอดชีวิตออกมาได้ แต่ตนออกมาไม่ทัน ซึ่งพบว่าตัวน้องปูอัดนั้นอยู่ในความดูแลของพ่อแท้ๆและป้า คือนางไพฑูรย์อายุ 62 ปี พี่สาวพ่อน้องปูอัด และนางนงนุชอายุ 50 ปี น้องสาวพ่อน้องปูอัด ซึ่งวันนี้ได้ร่วมกับญาติมาตั้งโรงทานเลี้ยงอาหาร เพื่อยกเป็นบุญกุศลให้กับน้องค่ะ ครอบครัวของน้องปูอัดเปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า แม่น้องปูอัดนำน้องปูอัดมาให้ตนและพ่อของน้องเลี้ยงดู ตั้งแต่น้องอายุได้ 7 เดือน แต่พอมาวันนี้ทางแม่น้องกลับมาพูดว่าทางตนและพ่อน้องเป็นคนไปแย่งน้องมา ทั้งๆที่เรื่องจริงนั้นแม่น้องเป็นคนบอกให้น้องมาอยู่กับตนเอง แต่พอมาวันนี้กลับมาใช้สิทธิ์ความเป็นแม่มารับเงินก้อนนี้ไป ทั้งๆที่คนที่ดูแลน้องปูอัดจริงๆ คือพ่อและป้าๆไม่ใช่แม่ของน้องเลย นานๆครั้งหรือว่าแทบจะปีละครั้งที่น้องปูอัดจะได้เจอคุณแม่ เมื่อวานนี้แม่น้องปูอัดก็ได้มารับเงินประกันซึ่งจ่ายเป็นเช็ค ยอดเงินประมาณ1,200,000 บาท เพราะว่าตามชอบด้วยกฎหมาย แม่จะเป็นคนได้สิทธิ์ก่อน แต่หากมองตามสิทธิ์ความเป็นธรรมแล้ว คนที่ควรได้รับเงินก้อนนี้ควรจะเป็นพ่อน้องปูอัด ที่เป็นคนเลี้ยงดูน้องมา ป้าน้องปูอัดกล่าว ด้านนางสมจิตอายุ 54 ปี ยายของน้องออโต้นักเรียนชั้นป.3 ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทน้องปูอัด และมีบ้านอยู่ใกล้กันเล่าว่า วันเกิดเหตุน้องออโต้หลานชายของตน อยู่ในรถคันดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งน้องออโต้นั้นเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานนี้ หลังจากที่สำลักควันไฟไปเยอะ โดยน้องออโต้เล่าว่าตัวเองรอดมาได้เพราะว่าปูอัดเป็นคนวิ่งขึ้นไปปลุกตนให้ตื่น จนทำให้วิ่งลงมาจากรถได้อย่างปลอดภัย แต่ว่าทางน้องปูอัดนั้นไม่ยอมวิ่งออกมา เพราะบอกว่าจะไปช่วยเพื่อนอีกคนก่อน จนสุดท้ายน้องปูอัดก็ออกมาไม่ได้ ขอแสดงความเสียใจของครอบครัวของทุกท่านที่ประสบอุบัติเหตุในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ